สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่สถานี Preston Park นะครับ เพื่อที่จะไปงานเทศกาลไทยนะฮะหรือว่า Thai Festival หรือว่างานชื่อเต็มน่าจะเป็น Magic of Thailand นะครับ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ไม่พลาดนะฮะก็มีจัดงานเหมือนเดิมนะฮะ ก็สำหรับงานนี้เนี่ยผมเคยไปมาแล้วประมาณ 2 ครั้งได้นะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ครั้งเลยเนี่ยก็ประทับใจทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับ ก็คือภายในงานเนี่ยมันจะมีแบบคนไทยเยอะมากเลยผมบางทีนี่ผมแบบยังเอะใจเลยแบบตกใจว่าเฮ้ยคนไทยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่าปกติการใช้ชีวิตประจำวันที่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอกับคนไทยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาไปเจอสถานที่ที่มีคนไทยรวมอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่บ้านนะฮะแล้วก็แบบรู้สึกแปลกใจนะครับแล้วว่า คนไทยอยู่ในไบรตันก็เยอะเหมือนกัน ก็สำหรับภายในงานที่ผมไปนะครับ มันก็จะมี ร้านขายของนะครับ เป็นพวก ร้านขายข้าวนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอย่างเช่นโชว์แม่ไม้มวยไทยนะครับ มีเวทีมวยอยู่ข้างในด้วยนะครับ แล้วก็มีเวทีกลางนะครับ ซึ่งใช้เป็นแบบ มีสาวประเภท2นะครับ เป็นโชว์สาวประมาณสาวประเภท2แล้วก็ มีนักร้องมาร้องนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีศิลปินบ้านเรามาร้องที่นี่ด้วยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับว่ามีใครที่พอจะรู้จักไหมนะฮะ ก็แบบอย่างที่ผมเล่าไปใช่ไหมครับว่าเวลาผมไปเจอไปงานเนี่ยโดยเฉพาะงานนี้เนี่ย มีคนไทย อยู่รวมกันเยอะๆแบบนี้ผมก็ตกใจไม่นึกว่ามันจะมีคนไทยเยอะขนาดนี้ ซึ่ง จำนวนคนไทยชุมชนคนไทยที่เมืองที่ผมอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับ ที่เรารู้ที่บ้านเรานะครับก็จะมีแบบพวกออสเตรเลียก็จะมีซิดนีย์ใช่ไหมครับที่แบบมีชุมชนคนไทยอยู่เยอะนะครับแล้ว LA อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่าอเมริกาเนี่ยก็จะมีชุมชนคนไทยแต่ว่าที่อังกฤษเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะมีชุมชนคนไทยใหญ่เหมือนกับประเทศที่ผมได้กล่าวมาหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่ามีใครทราบนะฮะว่ามีชุมชนคนไทยใหญ่ๆที่ไหนเดี๋ยวรบกวนแจ้งด้วยนะฮะในคอมเมนต์ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะได้ลองหาเวลาเพื่อที่จะไปเดินดูนะฮะและจะได้แชร์ประสบการณ์ไปให้เพื่อนๆที่บ้านเราได้ดูกันนะ ก็วันนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนผมมาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่าคุณนิโก้นะฮะซึ่ง หลายๆคนอาจจะเคยเจอในคลิปที่ผมไปเมืองบ็อกเนอร์นะฮะที่ไปเอากระเป๋าที่ลืมไว้บนรถไฟนะฮะ ก็จะมีคุณนิโก้มาด้วยคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาเขามา ลองกินอาหารไทยเผ็ดๆลองดูนะครับว่าเขาจะกินได้ไหมนะฮะ ก็กำลังจะถึงแล้วนะครับ สถานี Preston Park นะฮะซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีนะครับ จากสถานีของเมืองที่ผมอยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องเดินทางจากสถานีรถไฟเนี่ยนะครับไปที่ตัวงานเนี่ยประมาณ 500 เมตรได้นะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับจากสถานีรถไฟ Preston Park นะฮะ นี่ก็บรรยากาศบ้านนะครับใกล้ๆสวน Preston Park นะฮะซึ่งบ้านแถวนี้เนี่ยโซนนี้เนี่ยของไบรตันเนี่ย บ้านนี่จะแพงนะฮะแล้วก็ ต้องมีแบบ คนมีเงินนะฮะถึงจะอยู่แถวนี้ได้นะฮะ ก็ผมอาจจะต้องไปเตรียมตัวกดเงินก่อนดีกว่านะครับเผื่อว่ามีบางร้านที่ผมอยากกินเนี่ยเขาไม่รับบัตรอะไรอย่างเงี้ยครับถือเงินสดไว้เพื่อ ป้องกันไว้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกดเงินก่อนนะฮะ ครับผมกดมา 20 ปอนด์นะฮะ ดูนะครับว่า 20 ปอนด์มันจะพอไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้แดดออกนะฮะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 20 ต้นๆถึงกลางๆนะฮะก็คือไม่ร้อนไม่หนาวมากนะครับแต่ก็พอให้ได้เหงื่อออกนะฮะเวลาวิ่งเนี่ยก็คือ เหงื่อออกนะฮะ อันนี้ก็คือซุ้มงานนะครับ มุมมองจากข้างนอกนะครับ สวนสาธารณะตรงนี้เนี่ยชื่อว่าสวนสาธารณะ Preston Park นะฮะซึ่งเป็น สวนที่ใหญ่สวนหนึ่งนะครับของไบรตันนะฮะ ก็รู้สึกว่าต้องเสียค่าเข้าด้วยนะครับก็ประมาณ5ปอนด์50นะครับในการเข้านะฮะ ก็ต้องไปจ่าย ค่าเข้าก่อนเข้างานครับต้องไปเดินไปที่เกตนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ย 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเขามีการจับฉลากรางวัลด้วยนะครับก็คือคนที่ได้รางวัลเนี่ย จะได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะฮะจากสายการบิน EVA ที่ผมใช้กลับบ้านไปเมื่อคราวที่แล้วนะ ไปกลับนะฮะก็คือต้องโชคดีหน่อยนะเพราะว่าค่าตั๋วมันก็แพงเหมือนกันนะฮะแต่ก็หวังว่าอาจจะมีโชคเหมือนเขามากนะฮะ Hey Nico, how are you doing?
How are you?
Yeah, I'm good, thanks. Sorry for the late. You've been here long?
Just a little bit.
All right, let's go in.
เข้ามาถึงแล้วนะครับ ภายในงานนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าข้างหน้าเป็นยังไง นี่ครับเป็นประมาณนี้ฮะก็ตอนนี้กำลังจะไปหาอาหารกินก่อนนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะครับ จะมาดูว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะฮะ ก็มี Happy Dumpling นะฮะไม่ใช่ของไทยนะเนี่ย ร้านกาแฟนะฮะแล้วก็มีโอ้มีโออิชิบันด้วยนะฮะ ใช่ของไทยหรือเปล่า มีร้านขายเบียร์ซุ้มขายเบียร์มีร้านขายเบอร์เกอร์นะฮะแหมอาหารฝรั่ง มาขายในงานไทยโอ้มีน้ำแข็งใสด้วยนะฮะดูนี่ฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อส้มตำมาทานนะเพราะว่าส้มตำ ที่อังกฤษเนี่ยมันเป็น ของที่หากินยากนะฮะไม่ใช่ว่ามันหากินยากมากนะฮะแต่ว่ามันหากินแบบของดีๆยากนะครับ แล้วก็เพราะว่าส้มตำที่นี่มันแพงมากครับไม่แน่ใจว่าทำไมมะละกอมัน แพงมากนะฮะลูกหนึ่งประมาณเกือบ10 ปอนด์นะฮะเดี๋ยวผมไปหาส้มตำทานกันดีกว่านะฮะ ไปที่ไหนก็ต้องมีผัดไทยนะฮะเป็น อาหารสัญลักษณ์ของ บ้านเรานะฮะ นี่ครับทุกคน บรรยากาศคล้ายๆงานวัดนะฮะ ร้านขายของเต็มเลยนะฮะ นี่มี อะไรเนี่ย True Thai Food ส้มตำแซ่บลืมผัวนะฮะแหม นี่ดูครับ ดูราคาส้มตำครับ10 ปอนด์ สุดยอดมาก เดี๋ยวผมไปสั่งดีกว่า ลองกินร้านนี้ดีกว่านะฮะ
กลับแล้วเหรอ โอ้มาตั้งแต่เช้า
เมื่อกี้ก็เพิ่งสั่งตำลาวไปนะฮะหนึ่งครกเผ็ดๆนะฮะแล้วก็หมูปิ้ง5ไม้นะฮะแล้วก็ข้าวเหนียว2ข้าวเหนียว2ครับใช่ครับ เมื่อกี้นี่ทั้งหมดนี่17 ปอนด์นะฮะมีอย่างที่บอกไป17 ปอนด์ทั้งหมดนะฮะ รู้สึกว่ามีแหนมข้าวด้วยนะฮะมี ผัดตีนไก่นะฮะ มีลูกชิ้นด้วยนะฮะ โอ้ดูนี่ทุกคน
Where
ขาหมู
we gonna take it?
น่าอร่อยมากครับ ขาหมู Nico, have you had papaya salad before?
No, I haven't. That's my first time.
Okay, what are you expecting?
I'm expecting something spicy,
Did you order very spicy?
but yeah, very spicy. But I can handle it.
Okay. All right, let's try. Let's see. Nothing?
No, it's fine.
Okay.
Ooh, ooh, fine.
<laughs> You got to eat all of it now, man.
I will. I will.
Oh, yes. Well done, Nico.
I'll be fine. I like spicy.
I'm proud of you. I'm proud of you. นี่ครับ ผมมีข้าวเหนียว2ห่อครับ ส้มตำลาวแล้วก็หมูปิ้ง5ไม้ครับ หมูปิ้งไม้ละ1 ปอนด์เอง รู้สึกว่ามันแบบ ถูกอยู่นะฮะ นึกว่าจะแพงกว่านั้นนะฮะ อร่อยครับ หมูปิ้งอร่อยมาก รสชาติเหมือนบ้านเราเลยฮะ เดี๋ยวลองส้มตำนะฮะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะฮะ อร่อยครับ เผ็ดด้วย โอเคเลยฮะ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปครับ 10 ปอนด์ รสชาติ 10 ปอนด์ฮะ อร่อยฮะ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เผ็ดมากครับ รู้สึก ท้องไส้เริ่มปั่นป่วนแล้ว เพราะว่ากินอาหารเผ็ด ไม่ค่อยบ่อยนะฮะ แล้วมากินเผ็ดๆอย่างเงี้ยแล้วแบบมันรู้สึกช็อกนะฮะ กระเพาะก็เลยช็อกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไปหา น้ำเย็นๆหรือไม่ก็เบียร์มาทานดีกว่านะฮะ
Power moves made every day by these power bitch. I'ma get this thing anyway, not every bitch. I was born to shine and most of your borderline.
อันนี้ก็เป็นการแสดงนะฮะ คล้ายๆเป็นการแสดงของสาวประเภท2นะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะครับนิโคไปกินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวตามมาดูนะฮะ
So what is it called? Mango sticky rice.
Yeah, mango sticky rice. นี่ก็คือหน้าตาข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ ข้างในนี่มีคือข้าวเหนียว มีมะม่วงแล้วก็รู้สึกว่าจะมี กะทิด้วยนะครับ กะทิสด มีถั่วเหลืองด้วยนะครับ เอาไว้โรยหน้านะฮะ
Buddhist monks, we've got traditional dancing, we've got Muay Thai, we've got the incredible food. Spectacular. Right. We've still got more
What do you think, Nico? Is it good?
It's very good.
Yeah?
It's very different.
I think what you can do, you don't have to, you can pour the coconut milk over the rice, but there's no right or wrong, but that's what I normally do. But yeah, it's good, right?
Yeah, I take your suggestion. It's good.
<laughs> Good, good.
นี่ครับก็มีร้านขายพวกกางเกงช้างด้วยนะฮะ นะครับ นี่ก็มีร้านนวดด้วยนะครับ คือ นาทีละ1ปอนด์นะฮะ10ปอนด์10นาที60ปอนด์1ชั่วโมงโอ้ ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามะละกอ1ลูกมันแพงแค่ไหนนะครับนี่ลูกครับ ลูกประมาณเท่านี้7ปอนด์ ครับก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ก็อยู่ที่งานนี้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะฮะก็ กินของไป <laughs> ตอนนี้อิ่มมากฮะกินไปเยอะมากครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะขึ้นรถไฟกลับบ้านนะฮะ งานนี้ก็ประทับใจเหมือนเดิมนะฮะก็คือร้านค้าขายของต่างๆเนี่ยมันทำให้คิดถึงบ้านนะครับ แล้วก็มีความรู้สึก homesick แล้วก็อยากกลับบ้านด้วยนะครับทำให้คิดถึงบ้านมากครับแล้วก็ได้เจอ เพื่อนๆคนไทยน้องๆคนไทยนะครับที่มาอยู่อาศัยที่นี่นะครับเป็นหลายคนก็ทำให้รู้สึกว่า อยู่บ้านนะครับเพราะว่า ได้เจอคนไทยกลุ่มคนไทยกลุ่มใหญ่ในที่ที่เดียวกันเนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับก็จะมีงานอย่างนี้ครับถึงจะมีนะฮะ ก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครมา มีโอกาสมาเที่ยวไบรตันนะครับช่วงเดือน สิงหานะครับกลางเดือนสิงหาทุกปีนะครับก็จะมีงาน Thai Festival หรือว่า Magic of Thailand นะฮะ ก็มาแวะงานนี้ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ